ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็ กำลังจัดต้นคริสต์มาสอยู่นะคะ เป็นต้นคริสต์มาสที่เราจะไปวางที่สาขาทั้งหมดนะคะ ทั้ง 4 ที่เลย นะ ก็เป็นต้นคริสต์มาสของคอลลาเจนของไฮยานะคะ เป็นของ Skin Perfect นะ ก็อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสจากฝีมือของพวกเราเอง นั่งกันอยู่ประมาณ 1:30 แล้วนะคะ พรุ่งนี้ยังมีภารกิจอีกนู่นค่ะ ต้นใหญ่เริ่มเลยค่ะ นะ สูงมาก อันนี้ยังต้นกลางนะคะ อันนี้จะไปอยู่ที่ธัญปาร์คค่ะ นี่
มีของขวัญด้วย
มีของขวัญ มีของขวัญ คือในถุงเท้าเนี้ย จะมี อะไรนะ ใครที่ซื้อครบ
ซื้อครบประมาณ 1,000 บาท
ทุกๆ 1,000 บาทจะได้จับของรางวัลนะคะ ในนี้ก็จะมีของรางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีคูปอง หรือว่ามีของแจกฟรี ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ gift voucher ต่างๆนะ ก็จะไปประจำอยู่ทุกจุดทุกสาขาเลย ใครที่เจอต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นฝีมือของพวกเรานะคะ นกก็จัดเองนะคะ ช่วยกันนะคะ
ตีหนึ่งแล้วจ้า
หลายๆคนนะคะ ดูสิ ผลงาน ดูเช็คเช็คเช็ค เช็คงานด้วยค่ะ เปิดเสียงโชว์ เปิดเสียงโชว์ กระพริบโชว์ กระพริบโชว์
ที่เปิดเสียงอยู่ไหน
ของเรามีเพลงแรปด้วยจ้ะ
เปิดให้หน่อย
ดูดู ภูมิใจนำเสนอมาก นั่นแน่ดู โอ้โห พักเถอะ พัก ขอเอาแต่ไฟกระพริบได้ปะ นั่นแน่ ดูดู อันนี้ทำเองใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ซื้อของมาทำกันนะคะ ดูสิ นี่ น้องหมี เซนตาคลอสด้วย นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ นะ ก็ใครที่พบเห็นที่สาขาไหนนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปอุดหนุน แล้วก็อย่าลืมซื้อ สินค้าทุกๆ 1,000 บาท ก็จับ gift voucher อ้าว ปิดไฟไล่ทำไมล่ะเนี่ย ห่วย นะ ก็เห็นถุงน่องนี้ก็เข้าไปจับของรางวัลได้เลยนะคะ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะ นี่ ต้นคริสต์มาสสวยมากๆ บ๊ายบาย